เวลาเขาฟังถ่ายทอด ทางอินเทอร์เน็ต ว่าหลวงพ่อแต่งเรื่องเก่ง ขอปฏิเสธเพราะว่าตอนเรียนหนังสือเนี่ยเกือบตกในเรียงความ คือเรียงซะไม่ได้ความเลยนะ เพราะนั้นที่ชมพระองค์พระหลวงพ่อแต่งเรื่องเก่งนะ ยังไม่ขอรับขอปฏิเสธ มีแต่เรื่องจริงๆที่เกิดจากการฝันในฝัน เราจะเล่าเฉพาะลูกพระราชครับนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาโอลี่ เท่านั้น ใช่ไหม เราฝันให้ฟังก่อนนั่งธรรมะ ฝันเกี่ยวกับเรื่องเหตุเรื่องผลเรื่องอะไรต่างๆเพื่อให้จิตใจเบิกบานสบายก่อนที่เราจะปฏิบัติธรรมะกัน ก็เป็นความรู้ติดขาติดแข้งเอาไว้ เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร แต่เรื่องที่เล่าผ่านมาเนี่ย จะเป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้ โดยพุทธวิธี ซึ่งท่านใช้การหยุดการนิ่ง จนกระทั่งเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ถึงพระธรรมกาย แล้วก็ อาศัยธรรมกายนั่นแหละ ศึกษาฝึกฝนค้นคว้ากันต่อไป ใครๆก็ทำได้ทั้งนั้นแหละ ฝันในฝันอย่างนี้ ก็ คงจะจำ เพื่อนของ คุณพ่อ ในภพชาติที่เป็น ผู้นำบุญชวนสร้างมหาเจดีย์ เพื่อนรักกันนะ ของคุณพ่อนะในชาตินั้นนะ ที่ชักชวน พ่อมาสร้างมหาเจดีย์ร่วมกับ ชาวบ้านชาวเมืองทั้งหลาย ตั้งแต่เริ่มต้น ถากถางที่แผ่นดินให้สะอาด มีตอไม้มีหินมีอะไรก็ขุดกันไป ใช่ไหมจ๊ะ แล้วก็ทำจนกระทั่ง สำเร็จไปเลยนะ และทำให้คุณพ่อนะมีอานิสงส์ ส่งผลให้มีสุขกันเรื่อยๆมานะ จนกระทั่งมาถึงปลายบุญ หลายกัปที่ผ่านมานี่ ไม่เคยรู้จักทุกขติเลย รวยมากจนกระทั่งไม่ค่อยจะรวยเนี่ย เรียวลงมาเพราะว่าไม่ได้สร้างบุญต่อ รวยฟรี ในชาติที่ถัดๆมาอย่างนั้นแหละ ทีนี้เพื่อนที่เป็นผู้นำบุญนี่สิ หลังจากละโลกไปแล้วก็ นู่นไปอยู่ นิมมานรดี
โอ้
สวรรค์ชั้นที่ห้า
ครับ
โดยอานุภาพแห่งบุญดี มีกุศลศรัทธา เลื่อมใสใน พระรัตนตรัยในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
แล้วก็ทำหน้าที่เป็นผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตร
ครับ
ไม่ได้ชวนเฉพาะคุณพ่อแต่ชวนคนอื่นด้วย
โอ้ครับ
เพราะนั้นกำลังบุญจึงส่งผลนู่น
โอ้
ไปอยู่นิมมานรดียังไม่ได้ลงมาเลย
โอ้
ยาว
โอ้
จะลงอีกทีนู่น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หน้า
โอ้
พระศรีอริยะเมตไตรท่านมาตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
โอ้
จะลงมาเกิดในยุคนั้นแหละ และกำลังบุญก็ ถึงที่ฟังธรรมและบรรลุธรรม
โอ้
โน่นมาจะต้องไปลงกันตรงนู้น
โอ้
เพราะฉะนั้นอานิสงส์ของผู้นำบุญนี่ ไม่ใช่ เรื่อง นิดนิดหน่อยหน่อยอะไรนะจ๊ะ
ครับ
เป็นเรื่องที่สำคัญมากทีเดียว
ครับ
นี่ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็ไปสบายตรงนู้นแล้ว
โอ้
แต่คุณพ่อก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดกันมา อีกยาวกันไปอย่างนี้
ครับ
ส่วนคุณแม่ก็ถึงเป็นชาวพุทธ แต่ก็ไม่ค่อยได้
ครับ
สร้างบุญแบบชาวพุทธ ที่เป็นพุทธศาสนิกชนอย่างแท้จริงเหมือนอย่างพวกเราอย่างนี้แหละ
ครับ
แต่ว่าเป็นคนมีจิตใจงามแบบชาวโลก และก็คงคิดแบบชาวโลกทั่วๆไปนะ โดยเฉพาะชาวพุทธ ในนาม เออแล้วก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครนะ
ครับ
แค่นี้เราก็ดีแล้วนะ
ครับ
ที่จริงไม่ได้ไปเบียดเบียนใครอะไรต่างๆแค่ละชั่ว
ครับ
แต่ยังไม่ไม่ถึงขั้นทำดี
ครับ
และก็ทำใจให้ใส
ครับ
พวกนี้ก็จะมีความเป็นอยู่ในระดับหนึ่ง
ครับ
อย่างนี้มีกันทั่วถึงทีเดียว ที่คุณแม่ท่านก็ไป เสวยวิบากอย่างนั้น โดยปกติทั่วไปนี่ต้อง ยาวนานมากทีเดียว
ครับ
กว่าจะพ้นวิบาก ยกเว้นว่าจะต้องใช้กรณีพิเศษ คือลูกทุกคนต้อง เข้าถึงธรรมกาย
ครับ
ถึงพระรัตนตรัย ศึกษาวิชาธรรมกาย
ครับ
เราก็จะต้อง ไปตรวจตราดู ต้องไปแก้ไขกันมันก็มีทางออก
ครับ
แต่ว่าต้องรวมใจกัน
ครับ
ทีนี้ทำไมลูก ทั้งหกชายห้าหญิงหนึ่ง
ครับ
จึงมาเกิด กับท่านทั้งสอง แล้วก็อยู่บนเกาะที่สวยงาม แล้วก็ได้ ออกกำลังกายว่ายน้ำน้ำแข็งแรง ดำน้ำเป็นว่ายน้ำเป็น
ครับ
อะไรต่างๆเรียกว่า อยู่ใกล้ๆอะไรทั้งหาดทรายทิวมะพร้าว มีซันมีแซนมีอะไรสโตนมีอะไรพวกนั้นฮะ
ครับ
มะพร้าวสวย อย่างนี้เนี่ย แล้วก็อาหารก็เหลือเฟือแต่ต้องไปดำเอาจับเอา
ครับ
เยอะแยะของฟรีทั้งนั้น
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ไอ้ตรงนี้แหละที่เอ๊ะหลวงพ่อจะเล่าดีไม่ดีตรงนี้เนี่ยหรือเราไปแอบเล่ากันเอากัน
ดีครับ
มันคล้ายนิยาย แต่ว่ามันอย่างนั้นแหละ
ครับ ดีครับ
อืม
ดีครับ
ดีแน่นะ
ดีนะครับ
อืมดีก็จะได้ เล่าสักสองนาทีไอ้สั้นๆแล้วไปเล่ายาวๆข้างหลัง
ครับ
การที่ จะมาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกกันนี่ มันมีหลายกรณีทีเดียวแหละ เคยสร้างบุญร่วมกัน เคยสร้างวิบากกรรมร่วมกัน
ครับ
หรือบางทีก็ไม่เคยสร้างบุญร่วมกันไม่เคยสร้างวิบาก ร่วมกัน แต่ว่า บุญของตัว ทำอย่างนี้เหมาะกับพ่อแม่ตรงนี้
อ๋อ
หรือวิบากกรรมของตัวทำตรงนี้เหมาะกับพ่อแม่อย่างนี้
ครับ
เข้าใจป่ะจ๊ะเนี่ย
กระจายครับ
เข้าใจว่าไง
กระจายว่าแล้วแต่บุญแล้วแต่บาปหรือว่าไม่บุญไม่บาป
จะ
เท่ากัน
อาจจะเคยทำร่วมกันก็ดีหรือไม่เคยทำร่วมกันก็ดี สามารถ มา เป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่ได้
ครับ
อาทวนอีกทีนะจ๊ะ ถ้าเคยสร้างบุญร่วมกันมาพ่อแม่ลูกก็มาเป็นพ่อแม่ลูกกันได้
ครับ
แต่เคยสร้างวิบากกรรมร่วมกันมาเนี่ยก็มาเป็นพ่อแม่ลูกกันได้
ครับ
ถ้าไม่เคยสร้างบุญร่วมกันมาเลยพ่อแม่สร้างอย่างหนึ่งลูกอย่างหนึ่งแต่พอเหมาะกัน
ครับ
ก็มาเป็นพ่อเป็นแม่กันได้
ครับ
พ่อแม่สร้างอย่างลูกสร้างบาปกรรม พอเหมาะพอดีเลย
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
เอาพ่อ กินเหล้าแม่ทำกับแก้มลูกก็ กองเชียร์
อ๋อ
ไปซื้อเหล้าให้พ่ออะไรเงี้ยนะ
ครับ
นี่นี่สมมติ
ครับ
อ่ะเรียกว่าขันน้ำพานรองพอกันเลย
ครับ
อืมไม่ขัดคอขัดใจครับ มีสิทธิ์มาเกิดร่วมกันได้
ครับ อ๋อ ครับ
นี่ต้องเข้าใจตรงนี้กันซะก่อน
ครับ
นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่เคยเป็นญาติกันเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้เลยไม่มี และใครที่ไม่เคยเกี่ยวข้องกันเลยเนี่ยก็ไม่มี
ครับ
บางชาติเป็นพ่อเป็นแม่ พี่ป้าน้าน้องอะไรเงี้ย บางชาติเป็นสามีเป็นภรรยาเป็นนู่นเป็นนี่ เป็นอะไรสารพัดเป็นทั้งเจ้านั่นแล้วก็เป็นทั้งเจ้านี่อะไรเนี่ย
ครับ
อ่า
ครับ
ลูกนั่นก็เป็นลูกนี่ก็เป็น
ครับ
อ่าอย่างนี้ เป็นกันมาสารพัดหมดแต่แต่เราจะเป็นอันไหน
ครับ
นี่เราจะมันยักย้ายย้ายถ่ายเทกันมา
ครับ
กายมนุษย์เหมือนเป็นหุ่นเนี่ยไอ้กายละเอียด กำลังเหมาะสม กับยูนิฟอร์มนี้ก็อะไรมา
ครับ
เนี่ยมันมันมันจะเป็นอย่างเนี้ย
ครับ
นี่ก็เช่นเดียวกัน คือมีอยู่ชาติหนึ่ง นี่ฝันนี่ฝันนะ
ครับ
ฝัน
ฝัน
ไปเลย
ครับ ฝันดีครับ
ฝันไม่รู้ดีว่าเดี๋ยวฟังก่อน ร้อนย้อนหลังอดีตการ
ครับ
อย่างนั้น มีอยู่ชาติชาติหนึ่งเอาชาติเดียวที่จะมาเกี่ยวกัน
ครับ
เพราะว่า เพิ่งจะไปเป็นลูกเป็นเต้าเป็นพ่อเป็นแม่กันชาตินี้เท่านั้นแหละ
อ๋อ
คือพ่อก็สร้างมาอย่างหนึ่ง
ครับ
คุณแม่ก็อย่างหนึ่ง
ครับ
แล้วก็พอเหมาะกับคุณพ่อก็รักกัน
ครับ
พอรักกันก็มีเรา
ครับ
ของเราก็สร้างอย่างหนึ่งแล้วก็มาเจอกันในในประเด็นนี้นะ
ครับ
ในกรณีนี้
ครับ
ของพ่อของแม่เนี่ยเราพอทราบแล้ว
ครับ
ทีนี้ของตัวเราเนี่ย ก็มีอยู่ ชาติหนึ่ง เกิดเป็นมนุษย์ แปลว่าเกิดเป็นคน
ครับ
<laughs> จะดูว่าสนใจหรือเปล่า <laughs> พ่อยังสนใจ <laughs> คือมีพระราชาอยู่องค์หนึ่ง ท่านท่านก็ ส่งทหาร ห้าคน ไป ปราบข้าศึก พอจับข้าศึกมาได้ ก็เอาข้าศึกนั้นไปปล่อยเกาะ
อ๋อ
อาจจะเพิ่งเดาอย่าเพิ่งเดา <laughs> ทั้งห้าเนี่ยเป็นทหารนะ
ครับ
ไม่ได้เป็นพี่น้องกันนะ แต่เป็นทหารทั้งห้าที่รักกัน
ครับ
แล้วก็ไปทำตามคำสั่งพระราชา
ครับ
แล้วก็ไปจับข้าศึกมาได้
ครับ
ก็ไปปล่อยเกาะ ต่อมาพระราชาเนี่ย ไปเจอนักบวชท่านหนึ่ง
ครับ
เกิดศรัทธาเมื่อฟังเทศน์
ครับ
ศรัทธาตั้งแต่ รูปสมบัติบุคลิกบุญลักษณะของท่าน ศรัทธาในธรรมะที่ท่านแสดง อย่างแรงกล้าจนกระทั่งพระราชานั้น เบื่อหน่ายชีวิตในทางโลก
อ๋อ
ก็สละราชสมบัติ
ครับ
แล้วก็ออกบวช
ครับ
พอพระราชาออกบวชขุนทหารก็รักพระราชามาก
ครับ
ทั้งห้าเนี่ยเอาจากทั้งห้านะ
ครับ
คนอื่นไม่เกี่ยว
ครับ
บวชกันเยอะแต่ว่าเอาแค่ห้าเนี่ย
ครับ
ก็ขุนทหารนี่ก็บวชตาม
อ๋อ
คือนั่นส่วนหนึ่งที่เอาข้าศึกไปปล่อยที่เกาะนะ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็ คนละตอนกันแล้วนะ ตามพระราชามาบวชเพราะรักพระราชาแต่บวชสี่
บวชสี่
หนึ่งในนั้นไม่ได้บวชแต่ว่าเป็นกำลังสนับสนุน
อ๋อ
หนึ่งในห้าเนี่ย และหนึ่งในห้านั้นก็มีภรรยาอยู่คนหนึ่ง ก็สนับสนุน ในการบวช ทั้งห้าและภรรยา ก็ทำบุญร่วมกันมา
ครับ
ในชาตินั้นที่เป็นนักบวช แต่บวชใหม่ๆเนี่ย มีมานะทิฏฐิมาก
อ๋อ
ถือว่าเป็นขุนทหาร
ครับ
สามารถไปรบทัพจับศึกอะไรมาได้เนี่ย ก็จะถือตัว
ครับ
เวลาพระเถระผู้ใหญ่ซึ่งบวชมานานกว่า
ครับ
อบรมสั่งสอนว่า เป็นพระแล้วเนี่ยไม่ใช่เป็นทหารน่ะ
ครับ
จะมาทำซ่าแบบทหารเนี่ยมันไม่ได้
ครับ
เราเป็นทหารทางธรรมมันก็ต้องสงบเสงี่ยมสง่างาม
ครับ
สมกับเป็นพระ
ครับ
อะไรต่างๆสอนเรื่องกิริยามารยาทตั้งนั่งให้เป็น
ครับ
นอนให้เป็นยืนเดินให้เป็น
ครับ
พูดให้เป็นคือให้เป็นพระ
ครับ
ไม่ใช่นั่งนอนยืนเดินเป็นทหาร แล้วก็ จะจับกลุ่มคุยกันเรื่อง ของฆราวาสนั่นเราบวชเป็นพระมาแล้วเนี่ย
ครับอืม
เพราะฉะนั้นพระเถระก็เตือน
ครับ
เตือนพระ นวกะบวชใหม่ซึ่งเป็นขุนรบทั้งนั้น
ครับ
ขุนทหารปราบข้าศึกมา
ครับ
เรียกว่าเอาชีวิตไปเดิมพัน ให้กับพระราชา ข้าศึกใหญ่โตขนาดไหนยังไปจับมาได้
ครับ
ทีนี้ก็ต่อหน้าพระเถระก็ไม่ค่อยจะมีปัญหา ก็ครับผมครับผม พอรับหลังก็เอาเลย ลำพึงถึงพระเถระ คนอย่างเราปะโถดูนะนั่งเป็นนะ ยืนเป็นเดินเป็นนอนเป็นฉันเป็น อ่า อะไรขับถ่ายก็เป็นทั้งนั้นแหละจะต้องมานั่งสั่งสอนอะไรกันนักนะ
ครับ
อะไรต่างๆก็คุยกัน
ครับ
แต่แรกก็คุยกันในกลุ่ม ต่อมาก็อินทรีย์แก่กล้านะเข้า คือบาปมากขึ้น
โอ้โห
ผ่านพระเถระองค์นั้นก็พูดลอยๆเดียว
อ๋อ
โอ้เรื่องนี้ไม่ต้องมาสอนอะไรหรอก รู้หรอก ข้าศึกใหญ่กว่าขนาดนี้ยังรู้เลย รู้ควรจะทำยังไงไม่ต้องมาสอน อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ก็ตำหนิด้วยวจีกรรม แต่พูดลอยๆให้พระเถระรูปนั้นฟัง ก็ทำกันอย่างนี้
อ๋อ
ตลอดมาเลย แต่ว่า พอบวชไปนานๆเข้ามีวิญญาณเป็นพระ ก็ สำนึกอะไรแต่อะไรได้ตายเราไป ล่วงเกินพระเถระ ก็ไปขอขมาแล้วก็ตั้งใจประพฤติธรรม
ครับ
ขุนทหารทั้งสี่นั่นก็ได้เข้าถึงธรรม
ครับ
ในชาตินั้นทีเดียวคือ ได้ดวงธรรม ได้เห็นองค์พระใสๆเป็นอย่างนั้น นี่เห็นไหมเรื่องมันคล้ายนิยาย เพราะฉะนั้นจะเล่าต่อไปดีหรือจะเอาแค่นี้
ดีครับต่อดี
ขุนทหารทั้งสี่นั้นก็ มาเกิดแถวเกาะแหละ
อ๋อ
แล้วก็ ที่มีทิฏฐิมานะไม่อ่อนน้อมถ่อมตนเลยเกิดในตระกูล ที่ลำบาก
ครับ
ชั้นล่างที่ต้องเหนื่อยต้องลำบากมากๆทีเดียวแหละแล้วก็ ไม่ใช่ปฏิรูปประเทศคือ ไม่มีโอกาสได้สร้างบุญใหญ่หรือทำความดี เนี่ยเวลามาเกิดเนี่ยจะไม่ไม่ไม่จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ ไม่ใกล้เนื้อนาบุญ แต่ว่า แม้เกิดในตระกูลที่ ไม่ได้อยู่ในบุญญาเขตของพุทธศาสนา แต่ญาณใดที่เห็นพระ วิญญาณพระเก่า
อ๋อ
คือบุญเก่าที่เป็นพระเกิด
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็จะดึงดูดเข้าหากัน
ครับ
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ขุนทหารทั้งสี่เนี่ย ตอนนี้ก็มาแล้วเนี่ยนะ ก็มาอยู่ ในร่มเงาของพระพุทธศาสนา
ครับ
แต่ว่า จะได้บวชแค่สี่ แต่อีกหนึ่งจะเป็น กองเสบียง
อ๋อ
แล้วก็ ภรรยาของ หนึ่งใน นั้นเนี่ย มาเกิดเป็นพี่สาว
อ๋อ
ที่คอยสนับสนุน เหมือนชาตินั้นก็ไปเป็นเสบียง
ครับ
ดูแลพระ ทั้งสี่รูป นี่คือสิ่งที่มันผ่านมา
ครับ
เพราะนั้นเป็นเรื่องราวที่ โยงกับของ หัวหน้าชั้นนี่แหละ
ครับ
หัวหน้าชั้นก็เป็นหนึ่งในนั้น
อ๋อ
นะแล้วก็ที่ตามกันมากันนั่นแหละ
อ๋อ
ใครบ้างล่ะ
ก็มีพี่วิชิต
พี่วิชิต
ผม
วินิต ศักดิ์ชัย
ศักดิ์ชัยสมโชค
สมโชคอะไรนั่นแต่อีกคนหนึ่งจะไม่ได้บวชหรอกจะเป็นกำลังสนับสนุน
พี่ชาย
กองเสบียง
ครับ
แล้วก็พี่สาวก็จะสนับสนุนเป็น
ครับ
กองเสบียง นี่คือสิ่งที่ผูกพันมาแต่ว่ามาเกิดกับพ่อแม่ที่เป็นชาติแรกเท่านั้นเอง
อ๋อ อ๋อ
ไม่เคยเป็นพ่อเป็นแม่อะไรกันมาก่อน
อ๋อ
เพิ่งจะมาเป็นเพราะกระแสกรรมที่พอเหมาะพอดีดูดกันลงมาเลย
ครับ
อย่างนี้แหละ
อ๋อ
เห็นไหมเจ้าว่าเรื่องของ การกระทำเนี่ย ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเนี่ย มันติดอยู่ในตัว พอถึงเวลาบังคับ เหมือนระเบิดเวลาเปิดขึ้นมาใช้
ครับ
ถ้าเรา ไม่อ่อนน้อมถ่อมตน มักจะเกิดใน ตระกูลที่ เหนื่อยทีเดียวแหละลำบาก แต่ถ้าอ่อนน้อมถ่อมตนจะเกิดในตระกูลที่สูง
ครับ
เพราะฉะนั้นใครมีทิฏฐิมานะมั่งล่ะ ก็เตรียมตัวไว้ดีนะ อืม แต่ถ้าใครอ่อนน้อมถ่อมตนจะเกิดในที่สูง
ครับ
ถ้าใครไปคิดว่าตัวสูงแล้วไปดูหมิ่นคนอื่นก็จะเกิดในที่ต่ำ
ครับ
มันจะ
สลับ
ตรงกันข้ามกัน อ่อนน้อมถ่อมตนมันก็ จะเหมือนกับท้องทะเลนี่แหละ
ครับ
ที่ต่ำ แต่ว่ากว้างใหญ่ไพศาล
ครับ
เห็นไหมจ๊ะพอเราอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างนั้น หรือเราไปในกลางนาเราไปดูเถอะ ดูต้นข้าว ไอ้ต้นไหนต้นมันงออย่างนี้นะ รวงข้าวเต็มเลย
ครับ
แต่ไอ้ต้นไหนมันอย่างนี้นี่นะ ไม่ค่อยจะมีรวงหรอก
ครับ
นี่ คนเรามันก็ถ้าอ่อนน้อมถ่อมตนได้แสดงว่ามีคุณธรรมเยอะ
ครับ
ในตัวมันถึงจะ อ่อนลงไปได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอานุภาพการอ่อนน้อมถ่อมตนจะได้เกิดในตระกูลที่สูงเห็นไหม เพราะฉะนั้นนี่ชาตินี้ก็
ครับ
ต้องกลับเนื้อกลับตัวซะ อืม
ครับ
ชาตินี้แข็งกระด้างหรือว่าอ่อนโยน
ครับ
อืม
อ่อนโยนครับ
อ่อนโยนโอ้ <laughs> ใช้ได้นะจ๊ะ
ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างว่างด้วย